มูลนิธิผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ร่วมกับโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ ขอเชิญท่านร่วมทำบุญฟังเทศมหาชาติทรงเครื่องสองธรรมาสน์เนื่องในวันทำบุญวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ ในวันอังคารที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารหอประชุมจุลฉัตรโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี หรือร่วมทำบุญบูชาการเทศมหาชาติได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ เลขที่บัญชี สาม สี่ สอง สอง สี่ แปด หก สาม หก เก้า หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่นายยงยุทธโพสะรองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก ห้า สุดสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ท่านสาธุชนทั้งหลาย มูลนิธิผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ร่วมกับโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญฟังเทศมหาชาติทรงเครื่อง เนื่องในวันทำบุญวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ในวันอังคารที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารหอประชุมจุลฉัตรโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี